พบกับรายการทอล์กกัน พบกับรายการทอล์กกัน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบกัสซุปตาในรายการทอล์กกันค่ะนะคะ อีกหนึ่ง special guest วันนี้เลยค่ะนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกับ Mrs. Thailand World จังหวัดนนทบุรีค่ะนะคะ เรื่องราวของสุภาพสตรีที่สมรสแล้วนะคะ ผ่านเวทีระดับประเทศวันนี้พวกเขาอยู่กับเราในรายการแล้วค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการทอล์กกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรียกได้เลยว่าเป็นคุณแม่ที่แบบสวยทุกท่านเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตคุณเมย์ใช่ไหมคะ แนะนำตัวให้กับแฟนๆหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะ ปิติวันจรภักดีค่ะ ก็เป็นผู้จัดการของกองประกวด
คุณเมย์ก็คือ
Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากขออนุญาตสอบถามในเรื่องของวัตถุประสงค์ของเวทีนี้หน่อยเป็นอย่างไรบ้างคะคุณเมย์
ใช่ค่ะ จริงๆ เวทีนี้นะคะ เราเริ่มมาจากกองแม่ก่อนเนาะนะคะ
ค่ะ
ของ Mrs. Thailand World นนทาง Mrs. Thailand World ใหญ่นะคะ
ค่ะ
เราก็เปิดโอกาสให้คุณแม่นะคะสตรีที่มีบุตรหรือว่าไม่มีบุตรนะคะ หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะมีประสบการณ์ในด้านของการผ่านชีวิตคู่ต่างๆนะคะเปิดผลักดันให้ผู้หญิงเหล่านั้นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นปมในใจ
ค่ะ
อยากจะสร้างศักยภาพตัวเอง
ค่ะ
อยากจะกลับมาสวยอีกครั้ง อยากมาสร้างสังคมให้ดีขึ้น โดยการที่เข้ามาประกวดของกองประกวดค่ะใช่ค่ะ
อื แล้วอย่างในปีนี้อะค่ะ จังหวัดนนทบุรีก็คือ PD ก็คือคุณแดน
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณแดนขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
ก็สวัสดีค่ะ แนนปารณีประดิษฐ์ผลนะคะ เป็น PD Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ แล้วก็อดีตเป็นนางงามของเวที Mrs. Thailand World ของปี 2023 ได้รับตำแหน่งเป็น photogenic มาค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทำงานกับกองประกวดมาในวันที่ทางบอสคิตตี้นะคะ ได้แจ้งว่า Mrs. Thailand World ของเราจะนำร่องในเรื่องของจังหวัดด้วย ก็เลยเลือกที่จะเป็น PD นะคะ เพื่ออยากจะส่งต่อนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองได้รับมานะคะ ส่งต่อพลังตรงนี้ค่ะ ให้กลุ่มสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วด้วยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเป็น PD Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
ขออนุญาตถามขออนุญาตเรียกพี่แนนนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามก่อนตอนนั้นที่ มีเวที Mrs. Thailand World ตอนที่เราตัดสินใจประกวดเริ่มต้นจากอะไรคะ
จริงๆเริ่มต้นจากคำเขาเรียกว่าคำที่คนเราเนี่ยมองว่าเราเป็นผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วมีลูก3คนนะคะแล้วก็สภาพทางครอบครัวก็คือการหย่าร้างเขามองว่าผู้หญิงที่ผ่านการ
ค่ะ
มีตำหนิหรือเปล่าอืม
สมรสแล้ว ไม่มีประสิทธิภาพก็คือพูดได้ง่ายว่าเป็นผู้หญิงที่มีตำหนิแล้ว
อืม
ค่ะค่ะ
แต่สำหรับตัวเราเองพอเราเห็นเวทีเห็นโอกาสเราเลยมองว่าเวทีนี้แหละที่จะเป็นเวทีที่จะพิสูจน์ได้ว่าผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วไม่ใช่ผู้หญิงที่มีตำหนิแต่เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าและคุณก็ยังมีศักยภาพที่จะส่งต่อพลังบวกให้กับสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วลุกขึ้นมาเป็นมากกว่าแม่ของ
อืม
ค่ะ
ลูกลุกขึ้นมาเป็นมากกว่าภรรยาแต่คุณยังเป็นนางงามได้บางคนอยากเป็นนางงามแต่อาจจะด้วยการแต่งงานเร็วนะคะเลยต้องทิ้งความฝันแต่พอมีเวทีนี้จะเป็นเวทีที่สานฝันให้กับผู้หญิงนะคะที่ผ่านการสมรสแล้วลุกขึ้นมาแสดงศักยภาพในตัวเองแล้วก็สานต่อความฝันในวัยเด็กนะคะก็เลยเลือกที่จะประกวดเวทีนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะจากวันนั้นจากนางงามจากการเป็นคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
สู่การเป็น PD จังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าตอนเป็นนางงามว่ายากแล้วนะคะตอนเป็น
ค่ะ
PD ก็คือยากกว่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะคือความยากของเราอะค่ะมันจะต่อสู้กับทุกอย่างได้ทั้งหมดเลยเพียงแค่เรามีความมุ่งมั่นแล้วก็สิ่งที่เราตั้งใจจะทำอะค่ะมันเป็นพลังที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราเห็นสิ่งที่เราปั้นขึ้นมาเนี่ยคือทุกคนประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นนะคะในชีวิตทุกคน
ยากกว่าค่ะ
มีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพก็คืออาชีพนางงามนะคะ
นักจินตนางาม
ค่ะ
ทุกคนกลับบ้านไปครอบครัวสามีลูกภูมิใจที่เห็นแม่จากเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอยู่บ้านคุณแม่ก็สวยที่สุดอยู่แล้วพอวันหนึ่งที่คุณแม่ก้าวขึ้นเวทีคุณแม่ของเราสวยที่สุดภรรยาของเราทำไมถึงสวยได้ขนาดนี้นี่คือสิ่งภูมิใจที่เรามองว่าเราได้ประสบความสำเร็จจากเวที
<chuckles>
Mrs. Thailand World ค่ะ
ค่ะแล้วใน ระยะเวลาของการประกวดนะคะจนวัน final เป็นยังไงบ้างคะได้ผ่านการคัดเลือกสาวงามคุณแม่ที่มี
ค่ะ
ความสามารถความหลากหลายจนมาวันนี้ได้ทั้ง4ท่านที่มานั่งอยู่ในรายการนะคะพี่แนน
ค่ะก็เรียกได้ว่าช่วงเวลาเก็บตัวนะคะเราได้มีทำกิจกรรมกันตลอดระยะเวลา3วันนะคะ
คัดเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ final รอบตัดสินอีก1วัน
อืม
เท่ากับว่า4วันที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราได้ดูศักยภาพของแต่ละท่านคือต้องบอกเลยว่าทุกท่านที่เข้ามาในรอบเก็บตัวคือเป็นทุกท่านที่คัดมาแล้วแล้วก็ทุกคนเก่งจริงๆนะคะแต่ว่าใน4ท่านที่ได้รับตำแหน่งก็ต้องบอกเลยว่าเขาเหมาะสมกับตำแหน่งนะคะในแต่ละท่านทุกคนก็แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในช่วงที่เก็บตัวนะคะว่าตัวเองนี่แหละคือตัวแทนจังหวัดตัวเองนี่แหละคือต้นแบบของสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะที่ทุกคนทำออกมาได้ดีมากๆเลยอันนี้ต้องขอ
ค่ะ
ขอบคุณเลยนะคะสำหรับการต่อสู้กันมาในรอบแบบเก็บตัวนะคะความกดดันต้องมีแน่นอนเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่เคยผ่านเวทีนางงามมาเลยนะคะในแต่ละคนแต่ทุกคนก็ทำออกมาได้ดีค่ะ
ค่ะอย่างคุณเมย์อย่างที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะในเรื่องของวัตถุประสงค์ปณิธานจนวันนี้เราเห็นสาวงามที่นั่งอยู่ในรายการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆเมย์ทำของกองประกวดนะคะมา4ปีกว่าขึ้นปีที่ 5นะคะเราคัดเลือก
ค่ะ อืม
candidate หรือว่าผู้เข้าแข่งขันมาประมาณทุกปีเลย
ค่ะ
ปีล่าสุดมีประมาณ1,000กว่าคนแล้วก็คัดเหลือ 30
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็ไปออดิชั่นกันพอมาปีนี้มันเข้มข้นกว่าแล้วก็มีความต่อสู้กันแบบภายในที่เราเห็นเนาะในแต่ละจังหวัดก็คือมีดีกรีดีๆแล้วก็มีความมุ่งมั่นของนางงามที่จะเข้าไปสู่กองแม่ของเรา คิดว่าเป็นความภาคภูมิใจที่จะได้คนที่เราคัดกรองมาอย่างดีนะคะแล้วก็เข้าไปสู่แบบกองใหญ่ของเราอย่างมีคุณภาพด้วยค่ะ
คือจะบอกเลยว่าอย่างตัวแทนของจังหวัดนนทบุรีก็ต้องไปสู้ฝ่าฟันในเวทีระดับประเทศ
ค่ะ อีกค่ะ ใช่อีกรอบหนึ่งค่ะ
แล้วคุณเมย์รู้สึกยังไงที่ปัจจุบันสังคมเห็นความสำคัญของการเป็นนางงามกับคุณแม่
จริงๆด้วยตัวบริบทเราเองเนาะเรารู้สึกภาคภูมิใจว่าเราอะจากเดิมที่เราเป็นคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
เรามีหน้าที่เราเพิ่มเราได้รับการยอมรับเพิ่มเติมเราได้สวยอีกครั้งหนึ่งด้วยการที่แบบทุกคนยอมรับเราอยู่บนเวทีนะคะด้วย บริบทของนางงามเองก็ตามนะคะที่ว่าไม่ใช่สวยอย่างเดียวเวทีเราสวยและต้องมีคุณค่า
ค่ะ
และทำประโยชน์เพื่อสังคมจริงๆนะคะอันนี้คืออย่างที่บอกไว้คุณแนนก็มีบริบทของเวทีนนทบุรีที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมนะคะกับภาคเอกชนภาครัฐแล้วก็ทางกทมที่เราจะต้องไป
อืม
support ด้วยใช่ค่ะ
คือเราไม่ใช่คุณแม่ที่แบบว่าเฮ้ยต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านเป็นแม่บ้านที่ไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็
ไม่เลย ไม่ได้
ตื่นเช้ามาเลี้ยงลูกซักผ้าทำงานบ้านกลับมารอสามีไม่ใช่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้หัวกระเซิงไม่ได้แล้วใช่ค่ะ
บริบทมันเปลี่ยนไป เพราะวันนี้เราจะต้องออกงานสังคมมากขึ้นแล้วก็ทำให้หลายๆคนเห็นบทบาทของการเป็นคุณแม่มากขึ้น
ใช่โดนยอมรับใช่ค่ะ
อ่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสี่สาวของเราดีกว่านะคะอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวทีละท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เปอร์เช่นะคะ ชัญชิรันตั้งสุทธิธรรมค่ะ Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
ค่ะ จะบอกว่าสวยมาก
สวัสดีค่ะ หนูนาสุชาดาจันทร์ขอนแก่นนะคะ รองอันดับ1 Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมนิรมน นามเพชรนะคะ Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แคท ณภัสสร ณฐาสุภาโสพลค่ะ Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
ขออนุญาตถามทั้งสี่สาวเลยดีกว่ามีใครแบบเป็นนางงามก่อนเป็นคุณแม่ไหมคะ
มีไหมคะ
มีไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
เวทีแรก
คือแบบเราก็คิดว่าเฮ้ยเรานึกว่าแบบคือบางคนนะเป็นนางงามมาก่อน
ใช่ใช่
แล้วก็วันหนึ่งไปแบบแต่งงานมีลูกมีสามี แล้วก็กลับมาสานฝันใหม่อะไรอย่างนี้
กลับมาเป็น ไม่มีเลย
อ่ะขออนุญาต คนมงก่อนดีกว่าขออนุญาตเรียกคุณปอเช่เนาะ
ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจที่เลือกที่จะมาประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเคยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะคะทักว่า
ค่ะ
หนูเนี่ยมีรูปเป็นทรัพย์
อืม
เราก็เลยมองว่าการที่เรามีรูปเป็นทรัพย์เนี่ยท่านก็ทักว่าควรจะนำไปทำให้มันงอกเงยหรือเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นื
อ
ก็เลยตัดสินใจว่า
ม
เวทีเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยเป็นทรัพย์ที่มีค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงในมุมมองบทบาทของการเป็นคุณแม่
ค่ะ
ก็คือมีบุตร
มีบุตรแล้วค่ะ
ค่ะนะคะแต่ว่าเราก็ตัดสินใจมาประกวด
หนึ่งคนใช่ ใช่ค่ะ
ก็แปลว่าหลังจากนี้ในเรื่องของการเป็นนางงามกับคุณแม่เราจะต้องทำงานไปควบคู่กัน
ถูกต้องค่ะก็คือเป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งนางงามแล้วก็เป็นทั้งภรรยา ค่ะมีหลายบทบาทหน้าที่มากค่ะ
อืม ค่ะ
เป็นทั้งพนักงานด้วยตอน
เป็นพนักงานนะคะ
อ๋อเหรอ
ด้วย นี่
<laughs> เกือบเลย
ต้องแบบตอนนี้เจ้านายแอบดูอยู่
แอบดูอยู่ฝากด้วยนะคะ
แต่ว่าคุณบอเช่ก็ต้องเป็นตัวแทนของจังหวัดนนทบุรีไปสู้ต่อในเวทีระดับประเทศ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้เราจะต้องมีการเตรียมตัวยังไง แล้วก็แบ่ง part เวลายังไง ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องครอบครัวไหนจะต้องทำในเรื่องของสังคมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะ ในบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน้าที่เนี่ยจะมีสล็อตเวลาในตัวมันเองอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะสามารถ
ค่ะ
manage ตัวเองในการ
อืม
ทำแต่ละสถานการณ์นั้นอย่างไรก็คือมีการทั้งดูแลตัวเองดูแลครอบครัวดูแลบ้านแล้วก็ดูแลหน้าที่การงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแบ่งเวลาให้ดี
มีภาระที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าในเรื่องของการ
ใช่ค่ะ
manage เวลาก็ทำได้
ทำได้ค่ะ
ค่ะ แล้วเตรียมตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างคะ กับการที่จะต้องไปเก็บตัวด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปเก็บตัวแล้วก็ต้องเจอสาวงามที่เป็นคุณแม่อีกประมาณเกือบ30 จังหวัดแล้วแต่ละคนสวยมาก
30
ปีนี้คือแบบแอบไปเห็นหลายจังหวัดมาแล้วสะดุ้งเลยนึกว่าไม่ใช่คุณแม่นะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
สวย สวย
ใช่สวย
ค่ะ
ใช่
มาก
แอบเห็นคู่แข่งไหมคะ
ค่ะ เอฟเห็นเหมือนกัน <laughs> มี
<laughs> ไม่มาเห็นคู่แข่งแล้วประมาทไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีสะดุ้งนิดนึงใช่
เฮ้ยแต่เราก็สวยนะ
ใช่ค่ะแต่เราก็จะเขาเรียกว่าทำตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ใช่
อ่ะ คนต่อไปดีกว่า รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ คุณหนูนา
หนูนาค่ะ
คุณหนูนาตอนแรกเราคิดว่าเป็นนางงามเก่านะเนี่
อ๋อ
ย
ว่า
ไม่ค่ะต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นเวทีแรกจริงๆที่แบบว่าหนูนาได้แบบเข้ามาลองประกวด
ค่ะ อืมทำไมถึงตัดสินใจประกวด
แล้วก็ คือด้วยความที่ว่าตอนที่เราช่วงเด็กๆอะค่ะก็จะมีแบบเพื่อนๆอะมาคอยถามเราว่าเอ้ยไม่ลองประกวดดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตั้งแต่เราจบมหาลัยอะค่ะเราก็วิ่งแต่ธุรกิจอย่างเดียว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นพอมีได้ มีวันหนึ่งไปเจอพี่ๆในงานอีเวนต์พี่ๆเขาเลยบอกเอ้ย
ค่ะ
ลองไหมสักนิดนึงเราก็แบบเอ๊ะโอเคโอกาสอาจจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
มันคงไม่มีอะไรสายแล้วก็เลยคิดว่าเออลองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยมาประกวด
ก็เลยมาประกวด
ได้อะไรจากเวทีนี้บ้างคะ
อย่างแรกเลยที่ได้คือได้มิตรภาพที่ดีค่ะ
ค่ะ
ได้มิตรภาพได้เพื่อนที่ดีเรารู้สึกว่าทีแรกเรารู้สึกค่อนข้างจะประหม่า
ค่ะ
ค่อนข้างจะประหม่าอยู่เหมือนกันว่าเอ้ย เวทีนางงามมันต้องมีแบบ สงครามหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีแบบอะไรอย่างงี้ประมาณ
อืม
อืม
นี้เพราะเราเคยได้ยินว่าสมัยเด็กๆมันต้องมีการแข่งแย่งชิง
เหมือนสงครามนางงามใช่ไหม
ประมาณนี้แต่พอได้เข้ามาเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยมันไม่ใช่อ่ะเราได้เพื่อนเราได้มิตรภาพที่ดีเราทุกคนแบบรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วยิ่งเราเป็นคนที่แบบ เอา energy มาใส่ทุกคนอยู่แล้วมันก็เลยทำให้หลังบ้านน่ะสนุกมันไม่เหมือนการแข่งขันกันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างชีวิตจริงเราเป็นนักธุรกิจ
ใช่เป็นนักธุรกิจ
พอวันนี้เรามาเป็นนางงามอะเราต้องเรียนรู้เพิ่มแค่ไหนคะ
ถามว่าเรียนรู้เพิ่มแค่ไหน ก็ ไม่ต่างไปจากเดิมมากค่ะเรารู้สึกว่าเราทำทุกวันเหมือนเราได้อยู่กับเพื่อนทุกวันนะคะเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้พอเรามีมงแล้วมันก็เขาเรียกว่าเรามีโกที่เยอะขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเราเป็นนางงามเราเป็นนักธุรกิจที่มีมงอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
ไม่แต่ตอนนี้เราแค่รู้สึกว่าแบบใครๆอาจจะแบบอุ๊ยมันหน้าหรือเปล่าเปล่า ฉันดูสวยขึ้น
เออ
<laughs> ฉันดูสวยขึ้นฉันดูมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมจากที่มั่นอยู่แล้ว
ค่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเห็นคุณหนูนานะคะก็ออกงานคู่กับ
<laughs> ค่ะ
Mrs. Thailand World นนทบุรีนะครับควบคู่ไปกับงานประจำที่ทำกับธุรกิจที่เราทำด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะท่านต่อไปเลยค่ะคุณพี่อะไรนะคะ
ชื่อแอมค่ะ
คุณพี่แอมคุณพี่แอมทำไมถึงตัดสินใจมาประกวดคะ
ค่ะ ตัวแอมเองนะคะก็จะมีแรงบันดาลใจลึกๆอยู่ข้างในค่ะตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เวทีนี้
ค่ะ อืม
ขอบคุณพี่แนนนะคะที่ให้โอกาส
ค่ะเอาใหม่ตัวนี้เอาใหม่ตัวนี้ คุณแนนมาชวนให้ประกวด
ใช่ค่ะก็คือเวทีนี้นะคะก็คือให้โอกาส แอมได้มาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ให้เห็นการที่เป็นผู้หญิงที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็แสดงศักยภาพว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่
ค่ะ
ผ่านอะไรมาเยอะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสมาเวทีนี้ ที่บ้านไม่ได้มีฐานะอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ว่า มันคือความฝันของวัยเด็กแล้วก็อยากจะเอามงนี้ไปให้พ่อพ่อเป็นมะเร็งค่ะ
ค่ะ อืม
อ่า
อืม
ตอนนั้นตัดสินใจนานไหมคะ
อ่า
ว่าจะประกวดเวทีนี้ล่ะเราจะต้องเอาความฝันกับ passion อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นไอดอลของลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ10 วันค่ะ
ตัดสินใจยังไงก็ลง
คือมี10 วันก็คือ พี่เขาบอกมีเวทีเนี้ยที่เป็นโอกาสให้แอมได้มาแสดงศักยภาพจะเอามงไปให้ลูกให้พ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
ค่ะ วันนี้ทำสำเร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกดีใจรู้สึกได้เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ผ่านการมีครอบครัวแล้วนะคะ รู้สึกแบบมันพูดไม่ออกอะค่ะ <laughs> คืออยู่ดีๆโอกาสก็มา
ค่ะ
ได้มงตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะเวทีนนทบุรีนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ทุกคนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงบอสด้วยนะคะ ที่ให้โอกาส
ค่ะ อย่างพี่แอมนี้มีลูกกี่คนนะคะ
คนเดียวค่ะ แล้วก็ตัวแอมก็เป็นมะเร็งด้วยค่ะ
อ๋อก็คือเอาเรื่องราวของเราถ่ายทอดผ่านเวทีเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คืออยากเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆทุกคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือได้สู้นะคะ สู้มา ก็คือเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงแต่ทุกวันนี้จากเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่บ้านไม่มีฐานะมีฐานะยากจนได้มายืนณจุดนี้
อืม
แอมคิดว่าแอมโอเคแล้วค่ะ
วันที่ใส่มงไปหาคุณพ่อไหมคะ
ไปค่ะ
เขาว่าไงบ้างคะพี่แอม
เขาก็ดีใจค่ะ ก็คือดีใจมากค่ะ ก็บอกว่าพ่อเดี๋ยวหนูจะกลับไปเอามงมาให้พ่อนะ14 วัน
ค่ะ
ที่มาอยู่ณจุดเนี้ยค่ะ
อืมแล้วลูกคุณพี่แอมว่าไงบ้างคะ
เขาพอประกาศชื่อขึ้นมาปุ๊บเขาส่งข้อความมาว่าแม่หนูร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูแบบดีใจมากที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับหลายๆคนที่ดูรายการอยู่แล้วเราคือต้นแบบ ของความกตัญญูด้วยแล้วก็ของความพยายามด้วยว่าวันนี้เราถึงแม้เราจะเป็นมิสซิสเนาะแต่เราก็สามารถทำเพื่อสังคมแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากบอกให้ทุกคนนะคะ ที่เป็นผู้หญิงจะเป็นผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ หรือว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวให้อย่าท้ออย่าถอย ทุกคนมีความสำคัญมีจุดเด่นในตัวของทุกคน อย่าให้ทุกคนแบบ มันพูดไม่ออก
อ่า
ส่งกำลังใจส่งกำลังใจพี่เนี่ยพี่แอมนะคะ อย่างน้อยเราก็ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายเนาะแล้ววันนี้เราถือว่าเราเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ส่งต่อพลังบวกให้กับทุกคนที่กำลังดูรายการอยู่แล้วถึงบอกว่าผู้หญิงที่มีตำหนิจริงๆแล้วเขาคือสุภาพสตรีที่มีค่ามากๆคนหนึ่งนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะคะ อ่ะอีกหนึ่งท่านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อแคทค่ะค่ะ
พี่แคทนะคะพี่แคททำไมตัดสินใจมาประกวดคะ
ค่ะ จริงๆ
ขออนุญาตสลับไมค์นิดนึงนะคะพี่แคท
อ๋อค่ะจริงๆแล้วไม่เคยคิดเลยนะคะเรื่องประกวดอะค่ะเพราะว่าปกติก็จะอยู่ในแวดวงแพทย์หรือว่าเป็น
ค่ะ อ๋อเป็นคุณหมอ
ไม่ใช่ค่ะก็คือเปิดบริษัทอะค่ะเป็น CEO บริษัทไลท์เทคเมดิคอลนะคะค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืมทำธุรกิจเกี่ยวกับ
เครื่องมือแพทย์โดยตรงเลย
เครื่องมือแพทย์ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อยู่อย่างนี้มาแบบเกี่ยวกับเรื่องการแพทย์หรือว่ายาอะไรเงี้ยค่ะก็อยู่อย่างนี้มาประมาณ
ค่ะ อืม
นานมากตั้งแต่เรียนจบนะคะ
ค่ะ อืม
เรารู้สึกว่าตัวเองก็ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างแล้วค่ะเหลือแต่ในเรื่องของการประกวดนะคะแต่ก็กระทันหันมากเหมือนกันไม่ถึง2วีคเหมือนกันในการตัดสินใจ
ค่ะ เอาเหรอ ไอ้ที่ตอนที่จะประกวดได้ปรึกษาที่บ้าน
<laughs> ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
เอาเหรอคิดเองเลย
คิดเองเลยค่ะคือกระทันหันแล้วก็คิดว่า มันต้องลองดูค่ะเพราะว่าจริงๆแคทก็มีหลายสิ่งที่อยากจะลองทำเพื่อสังคมดูบ้างอยากจะเป็นกระบอกเสียงดูบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มันก็อาจจะได้ต่อยอดในธุรกิจที่เราทำด้วย
ด้วยค่ะแต่ว่าหลายๆอย่างที่เราทำในทุกๆปีถ้าเราทำเพียงลำพังหรือทำแค่บริษัท
ใช่
ค่ะ
เราอะค่ะมันอาจจะยังไม่พอเนาะถ้าเราได้มีโอกาสหรือได้ลองทำอะไรที่มันใหม่ๆด้วยแล้วก็ได้เชิญชวนเพื่อนๆหรือใครแล้วก็ได้โอกาสใหม่ๆอะค่ะก็เลยคิดว่าน่าลองดูค่ะแล้วพอมาเวทีนี้ก็ไม่ได้ผิดหวังถึงจะเป็นเวทีแรกแต่น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเขาน่ารักกันมากเลยอะค่ะค่ะ
อย่างบทบาทในเรื่องของการบริหารเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะต้องออกมาช่วยเหลือสังคมแล้วมันมีความต่างยังไงไหมคะ
ค่ะ อืม จริงๆมันคนละเรื่องกันอยู่แล้วค่ะคนละบริบทแต่ว่าความรู้สึกของแคทก็คือมันอิ่มใจมากขึ้นค่ะคือการได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้างนะคะแล้วในเรื่องธุรกิจเราก็ทำมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ต้องแบ่งเวลาให้ถูกเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยู่ในบทบาทของการเป็นแม่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้ลูกว่าไงบ้างคะ
ลูกก็ชอบนะคะ <laughs> ลูกชอบค่ะ
<laughs> คือแบบว่ามีคุณแม่เป็นนางงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
สวยใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะกลับมาคุยกับพี่แนนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่แนนเป็นยังไงบ้างจริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนมีความฝันถึงแม้ว่าจะผ่านการสมรสแต่ว่าทุกคนก็มี
ค่ะ
story ที่แตกต่างกันแต่ว่าวันนี้เราได้เลือกพวกเขามาอยู่กับเราแล้วยังไงบ้างคะพี่แนน
ค่ะก็รู้สึกว่าตัวเองภูมิใจในตัวเองนะคะว่า สิ่งที่เราตัดสินใจเลือกเป็น PD นะคะแล้วสิ่งที่เราทำกับกองประกวดมาตลอดระยะเวลา 2 ปีหลังจากที่ได้รับตำแหน่งโฟโตเจนิกนะคะรู้สึกว่านี่แหละคือความตั้งใจของบอสวันนี้เราได้รู้แล้วว่าความภาคภูมิใจของการส่งต่อพลังหญิงนะคะสตรีที่ผ่านการสมรสแล้วเป็นยังไงความสุขรอยยิ้มสิ่งที่เขานำกลับไปให้กับครอบครัวและสิ่งที่เขาตั้งใจจะทำต่อให้สังคมเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งภาคภูมิใจที่เรา มีความรู้สึกว่ามันมากกว่า เงินมันมากกว่าอะไรทั้งนั้นเลยก็คือการสร้างเหมือนแลนด์มาร์คสตรีที่ผ่านการสมรสมาแล้วและ
ค่ะ
ต้อง
ส่งต่อพลังนี้ให้กับสตรีที่กำลังดูอยู่ทางบ้านแล้วก็ทำเพื่อสังคมได้อีกเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญก็เลยรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งสิ่งในชีวิตค่ะที่ภูมิใจ
ค่ะ อีกหนึ่งภารกิจเลยพี่แนนจะต้องส่งคุณปอเช่เข้ากองใหญ่
ค่ะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะว่าคู่แข่งน่ากลัวอยู่นะ
จริงค่ะคือตอนแรกก็มีความมั่นใจแต่พอดูหลายๆจังหวัดแล้วเรามีความรู้สึกว่า
<laughs> ค่ะ
ขนลุก
อุ๊ย เราต้อง
ไม่แต่นางงามเราสวยนะจริงนางงามเราแบบจริง
ใช่ นางงามเราสวยนางงามเราสวยค่ะ
ออร่ามงใหญ่มาแล้วนะเออ
ใช่ แล้ว ตอนนี้ก็ทำการบ้านค่ะเตรียมตัวทำการบ้านเข้ากองวันที่
ค่ะ
7 มิถุนายนนี้นะ
ค่ะ
ปฐมนิเทศ
คะก็ อยากจะให้แบบติดตามได้เลยว่านนทบุรีมาปังทุกวันแน่นอนนะคะเรา
ต้องแบบว่าต้องมีแฮชแท็กว่านนทบุรีมาแน่
อ่า
ใช่น นทบุรีมาแน่แล้วมงแน่
คือตอนนี้อย่างเพื่อนๆส่งกำลังใจกันยังไงบ้างคะคุณบอเช่เพราะว่าเราจะต้องเป็นตัวแทนสายสะพายของจังหวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบกรับภาระทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆจะคอยแบบ support จริงๆจะมีแชทกลุ่มนะคะแล้วเพื่อนๆก็จะแบบว่าแบบนั้นสิแบบนี้สิมีการแบบว่าแนะนำกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อย่างเช่นน้องหนูนาก็จะแบบว่ามีความถนัดเรื่องการเดินแบบ
ค่ะ อ๋อ
เขาก็จะให้คำแนะนำด้านแบบ
ค่ะ
เดินทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
คือเรียนเพิ่มเรียนเพิ่ม
ใช่ใช่ค่ะมีคำแนะนำให้ตลอดคือทุกคนจะมีจุดเด่นของแต่ละท่านแล้วเขาก็จะแบบว่าคอยสนับสนุนเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ค่ะ
PD ก็ยิ่งสนับสนุนใหญ่เลย
ค่ะ
อันนี้ตา
ค่ะ
อะไร
ราง
ทั้ง
นะคะ
ของกองแม่
กำลังใจและทุกอย่าง
อ๋อเขามีตารางกองแม่เขามี7มิถุนา
ใช่ค่ะ
ปฐมนิเท
เขามี28แล้วก็10ถึง12
ศ ใช
แล้วก็
่
final ก็คือ24
ใช่ค่ะ
มิถุนา
ใช่
ใช่
24 กรกฎาคม
เดือนหน้าแล้ว
ใช่
กรกฎา
มีเวลาอีกแค่ประมาณ1เดือน
24 กรกฎาคมมิถุ
เร็วมาก
ตอนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนอ๋อมีประมาณเดือนกว่า
final ใช่
ตอนนี้ต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มอีกไหมหรือว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้วพร้อมเข้ากองแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ มีเดิน
ก็ต้องมี
อืมค่ะ
ของน้องก็จะมีในเรื่องของเดินนะคะ ที่น้องจะต้องไปฝึกเดินนะคะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของอยู่หน้ากล้อง โพสยังไง พูดยังไง อันนี้เราก็จะมีเตรียมไว้ให้น้องนะคะ ส่วนในเรื่องของคอสตูมเสื้อผ้าหน้าผมบอกได้เลยค่ะว่าปังแน่นอน อันนี้คือแบบเรารีบ เค้นหาชุดกันแล้วค่ะ ว่าแบบน้องต้องเป็นลุคไหนชุดไหนก็อยากให้ทุกคนรอติดตามน้องได้เลย เริ่มติดตามกันได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ น้องก็จะเป็นควีนแบบใหม่ฉบับใหม่ที่ทุกคนจะต้องอึ้งไปกับนนทบุรีแน่นอนนะคะ
ค่ะ อย่างพี่เมย์ขออนุญาตถามหน่อยอย่างพอนนทบุรีถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมีการแสดงความเป็นอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์บนเวทีแม่ไหมต้องเอาความเป็นนนทบุรีอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องถูกต้อง จริงๆนนทบุรีมีแน่นอนค่ะอย่างที่บอกเนาะตอนนี้กองแม่เขาก็กำลังทำกันบ้าน
เพราะหนูแอบเห็นอยู่นะตอนแถลงข่าวตอนอะไรมีการเดินผ่าไทยมีการนำของดีน่นทบุรี่
ใช่ ใช ใช
มาอยู่ในบริบทของตัวนางงาม
ถูกต้องค่ะของเรามีแทรกซึมอยู่แล้วในกิจกรรมรวมถึงกิมมิคและธีม
ค่ะ อืม
งานของนนทบุรีเนี่ยมีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเรามีเครื่องปั้นดินเผา
อื
นะคะในการถ่ายภาพโปรไฟล์
ม ค่ะ
แล้วก็มีกิจกรรมใหญ่ๆที่เราไปเนาะที่วัดเฉลิมพระเกียรติถูกต้องไหมคะก็คือเป็นวัดดังของทางนนทบุรีเช่นกันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมี จริงๆเราไม่อยากบอก อุบไว้ก่อน
<laughs> มีเซอร์ไพรส์เหรอคะ
ใช่อุบไว้ก่อนว่าจริงๆนนทบุรีเราก็มีของดีของเราเดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบ นิดหน่อยสกู๊ปให้เขาทางนู้นืเขาให้แบบตื่นเต้นกับสิ่งที่เราเป็นด้วยนะคะนิดหน่อยค่ะ
อ ม ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ติดตามได้ที่เพจนะคะ Mrs. Thailand World นนทบุรีนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะเราก็จะมีไลฟ์ใช่ไหมคะคุณแนนเดี๋ยววันนี้จะมีไลฟ์ด้วยนะคะที่เพจของเราเนาะคุณแนนเนาะใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือมี business ควบคู่ไปด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าอยากให้น้องน้องคุณแม่นางงามนะคะไม่ใช่น้องแล้วนะคะ
คุณแม่นางงาม
<laughs> คือส่วนใหญ่เจอแต่น้องนางงามไงวันนี้เจอนางงามคุณแม่ อยากให้คุณแม่ฝาก อะไรให้กับแฟนๆแล้วก็ฝากทุกกิจกรรมให้หลายๆคนได้มาติดตามคุณแม่ทั้ง4ท่านด้วยนะคะ
ค่ะตอนนี้ทางMrs. Thailand World นะคะกำลังจะมีกิจกรรมหลากหลายที่ รายเรียงเข้ามานะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตาม พวกเราทั้ง4นะคะได้ทางเพจ Mrs. Thailand World นะคะเพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อให้พวกเราไปถึง ฝั่งฝันมงหนึ่งให้จงได้ค่ะ
ค่ะ
อ่ะคุณหนูนาคุณแม่หนูนา
ค่ะคุณนาย
ของหนูนานะคะหนูนาก็อยากจะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆที่อยากจะมาลองร่วม ประกวดสำหรับปีหน้าหรือว่าจังหวัดอื่นๆที่กำลังเตรียมพร้อมณตรงนี้นะคะอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะผ่านการสมรสแล้วอย่าอ่อม energy เด็ดขาดค่ะทุกคนต้องกล้าถ้าเรากล้าและเราจะสวยมากกว่าเดิมค่ะ
อ่า
นี
เอ่๊
อ่ะคุณแม่แอมค่ะ
อ่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ให้ ลองเข้ามาประกวดในเวทีนี้อย่าคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นลองเดินเข้ามาค่ะเวทีนี้ให้โอกาสทุกท่านค่ะ
ค่ะ
อ่า
อ่ะคุณแม่แคทของเรานะคะ
ค่ะก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะคือผู้หญิงทุกคนเลยที่เป็นคุณแม่หรือไม่เป็นคุณแม่ก็ตามนะคะให้มีความมั่นใจในตัวเองค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าเรามั่นใจนะคะทุกอย่างก็จะออกมาดีเพราะทุกคนมีดีค่ะยังไงก็
ค่ะ
ลองมาที่เวที Mrs. Thailand World ดูนะคะ ทุกคนจะมีประสบการณ์ที่ใหม่แล้วก็ รับรองว่าถ้ามาแล้วเนี่ยจะได้สิ่งดีๆแล้วก็ได้ energy ดีๆกลับไปด้วยเนาะค่ะ
อ่ะสุดท้ายพี่แนนฝากหน่อยแล้วกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามนะคะเพราะว่าปีนี้เนี่ย Mrs. Thailand World กองใหญ่เราเข้มข้นมากๆค่ะ
คึกคักมากอืม
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวฝากกิจกรรมในการติดตามทั้ง 4 ท่านนะคะในการร่วมกิจกรรมนะคะของจังหวัดนนทบุรีและก็ภายใต้ของ Mrs. Thailand World นะคะในวันพรุ่งนี้วันที่ 21 นะคะเราจะมีการ ร่วมสัมมนานะคะกับกลุ่มกตตรจังหวัดนนทบุรีและในสังกัดกตตรพจวของนนทบุรีนะคะเป็นการสัมมนาครั้งยิ่งใหญ่เลยซึ่งจะมีสาวงามนะคะที่เป็นตัวแทน Mrs. Thailand World ร่วมสัมมนาด้วยและมีการจัดแถลงข่าวนะคะในงานวิ่งนะคะนนทบุรี Night Run นะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 23 สิงหาคมปีนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นงานนนทบุรี Night Run แบบยิ่งใหญ่เลยที่ทางเวที Mrs. Thailand World ของเราร่วมนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะก็คือสร้างอาชีพสตรีนนท์นะคะที่จะเกิดขึ้นวันที่ 29 30 และ 31 นี้นะคะก็แน่นอนค่ะว่าจังหวัดนนทบุรีของเรานะคะผลักดันแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในภาครัฐภาคเอกชนหรือซอฟต์พาวเวอร์นะคะจะเจอกับเหล่านางงามทั้ง4ท่านแน่นอนค่ะก็ติดตามไว้ได้เลยนะคะในเพจ Mrs. Thailand World นนทบุรีค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะมาเป็นกำลังใจให้กับคุณปอเช่นะคะในนามตัวแทนของจังหวัดสู่เวทีระดับประเทศค่ะวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้โบกัสนะคะก็ต้องลาผู้ชมไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
มีโบกมือด้วย
พบกับรายการทอล์กกัน